คนร้ายสารภาพว่าผู้ตายชวนให้มาอยู่ด้วยกันที่บ้านโดยจะจ่ายให้เดือนละหมื่นตนเองทำเช่นนั้นไม่ได้เพราะมีลูกมีเมียแล้วเมื่อผู้ตายได้ยินเช่นนั้นก็โมโหตัดพ้อต่อว่าและไล่หยิกข่วนต่างๆนานา จากนั้นฉากฆาตกรรมมันก็เริ่มขึ้น สังหารเกเท่า อดีตทูตไทยประจำไนจีเรีย ตายคาห้องนอน จับหนุ่มคู่ขา นักเต้นอาโกโก้ย่านพัดพง สารภาพมานอนค้างที่บ้าน ถูกคาดคั้นให้อยู่ด้วยกัน แต่ปฏิเสธเลยโดนถึงคว้าอาวุธปลายแหลมที่วางอยู่บนโต๊ะแทงสวน และซ้ำจนตายจากนั้นจึงได้ปีนรั้วหลบหนีไป เหตุการณ์รักผิดเพศรายนี้ ได้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ขณะที่ร้อยตำรวจโทสุรศักดิ์ขุนณรงค์ร้อยเวรสถานีตำรวจนครบาลคลองตัน กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น ก็ได้รับแจ้งคดีทางโทรศัพท์ว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในซอยเจริญใจถนนเอกมัยแขวงคลองตันเขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร หลังจากได้รับแจ้งแล้วจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ตามลำดับชั้น จากนั้นจึงรีบไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกรังสีทองไกลแสนผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลใต้ พันตำรวจเอกอรรถพงษ์มงคลประสิทธิ์ผู้กำกับการตำรวจนครบาลสิบสองพันตำรวจโทพิสิทธิ์นันทแพทย์ สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจนครบาลคลองตัน พันตำรวจตรีชัยรัตน์มีปรีชาสารวัตรสืบสวนสอบสวนพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ต้องพบกับความโออาของสถานที่ ซึ่งเป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่ในเนื้อที่ประมาณไร่เศษซึ่งเป็นบ้านของนายโอภาส อายุ หกสิบสาม ปี อดีตนักการทูตไทยประจำไนจีเรียเมื่อขึ้นไปถึงห้องนอนชั้นบนเจ้าหน้าที่พบศพของนายโอภาสนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน จึงได้ทำการชันสูตรพลิกศพ ลักษณะศพของนายโอภาสนอนหงายหันศีรษะไปทางหัวเตียงแขนทั้งสองข้างกางออกมีผ้าห่มนวมสีน้ำตาลลายดอกไม้ คลุมทับตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงลำคอ พอเจ้าหน้าที่ดึงผ้าห่มออกก็พบภาพที่น่าอนาจใจ ตามร่างกายมีเลือดแห้งกลางเต็มไปหมด ผู้ตายสวมเสื้อกล้ามสีขาวยัดไว้ในขอบกางเกงสีน้ำตาลไหมสวมถุงเท้าสีน้ำเงิน ซิปกางเกงถูกรูดไปจนสุดมองเห็นกางเกงในสีขาวที่ผู้ตายสวมใส่อยู่และที่ปากของผู้ตาย มีเศษผ้าเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวเปื้อนเลือดจุกอยู่ลักษณะผู้ตายตาถลนเมื่อดึงเสื้อออกจากปากปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ พบฟันปลอมของผู้ตายทั้งบนและล่าง ตกอยู่ข้างลำคอและที่บริเวณใต้คอของผู้ตายมีรอยบาดแผลถูกของมีคมนับได้ถึงเก้าแผลที่ไหล่ซ้ายหนึ่งแผลไหล่ขวาหนึ่งแผล ใต้ชายโครงหนึ่งแผล ที่กลางหลังอีกหนึ่งแผล ที่แขนซ้ายหนึ่งแผล รวมทั้งหมดสิบสี่แผล และที่นอนมีสีแดงเต็มไปหมดจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบว่าที่นอนของผู้ตายมีรอยยับยุยี่จะต้องมีการต่อสู้กันระหว่างผู้ตายกับคนร้ายเจ้าหน้าที่ได้สอบถามนางเฉลาอายุห้าสิบสองปี ซึ่งทำหน้าที่รับใช้และเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านผู้ตายมานานถึงยี่สิบปี ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ของคืนวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบ ได้มีนายวิทยาอายุห้าสิบสองปีอดีตอาจารย์วิทยาลัยแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ตาย มารับพากันออกไปเที่ยวแต่ไม่ทราบว่าไปที่ใดจากการสอบสวนนายวิทยาในเวลาต่อมา นายวิทยาให้การว่า เมื่อคืนตนได้ขับรถมารับผู้ตายที่บ้านพักและพากันออกไปเที่ยวที่บาเบีย ย่านถนนพัดพงศ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราทั้งสองมักจะพากันไปเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง และที่นี่เอง ผู้ตายได้ไปติดพันเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อนายธนงเป็นเด็กหนุ่มนักเต้นโชว์ในบาร์ซึ่งนายโอภาสผู้ตายพาไปเที่ยวอยู่บ่อยๆและคืนเกิดเหตุผู้ตายได้รับตัวนายธนงออกมาด้วย โดยตนเองเป็นคนขับรถพาทั้งสองมาส่งที่บ้านผู้ตาย หลังจากส่งเสร็จแล้วตนเองก็กลับบ้าน และได้นัดว่าพรุ่งนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ จะมาทำอาหารกินในหมู่เพื่อนๆและเครือญาติตอนมื้อเที่ยงจนกระทั่งตอนเช้าตนเองได้มานั่งรอผู้ตายที่บ้าน ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา ก็ยังไม่เห็นนายโอภาสผู้ตายลงมา จนกระทั่งเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา ตนเห็นนานผิดสังเกตเพราะปกติผู้ตายมักจะตื่นตอนเช้าเป็นประจำดังนั้นตนจึงได้ใช้ให้นางเฉลาแม่บ้านขึ้นไปตาม จนกระทั่งทราบข่าวว่านายโอภาสถูกแทงเสียชีวิตแล้วจึงได้โทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อทราบข้อมูลเบื้องต้นจากนายวิทยาแล้ว แต่ยังไม่กระจ่างจึงได้ซักถามนางเฉลาเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของนายโอภาส นางเฉลาเล่าว่านายโอภาสผู้ตายครองตัวเป็นโสดมาตั้งแต่หนุ่มๆจนถึงปัจจุบันสาเหตุที่ไม่แต่งงานและครองตัวเป็นโสดไม่ยอมมีครอบครัวนั้นนายโอภาสมักจะพาเด็กหนุ่มๆมาค้างที่บ้านอยู่บ่อยๆส่วนนายธนงผู้นี้ อายุประมาณยี่สิบปีเศษผิวขาวหน้าตาดีแต่ไม่ถึงกับหล่อรู้แต่ว่านายโอภาสมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยเป็นเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเห็นจะได้และถ้าคืนไหนนายธนงมานอนค้างด้วย นายธนงมักจะเรียกให้ตนเองเปิดประตูบ้านให้ เวลาประมาณตีสี่หรือตีห้าเป็นประจำ แต่คืนที่เกิดเหตุนายธนงไม่ได้มาเรียกเข้าใจว่าคงจะปีนรั้วออกไปพอทราบข้อมูลแน่ชัดแล้ว กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รีบมุ่งหน้าไปที่บาเบียแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ย่านถนนพัดพงศ์ซึ่งเป็นที่ทำงานของนายธนงทันทีเพราะจากคำบอกเล่าของทั้งสองคนตำรวจมั่นใจว่านายธนงจะต้องเป็นคนร้ายอย่างแน่นอน เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่จึงขอพบกับผู้จัดการและขอทราบประวัติของนายธนงว่ามีชื่อจริงและนามสกุลจริงว่าอย่างไรบ้านอยู่ที่ไหน จากการตรวจสอบทราบว่านายธนง มีชื่อจริงว่าธนงบ้านเดิมอยู่ตำบลตะปงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีปัจจุบัน พักอยู่ในซอยโรงแรมวิเศษข้างวัดดวงแขแขวงรองเมืองเขตปทุมวัน เมื่อทราบที่อยู่แน่ชัดพันตำรวจโทพิเศษนันทแพทย์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจนครบาลคลองตันจึงได้แบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ออกไปสองชุด โดยชุดแรกเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีชุดที่สองเฝ้าอยู่ที่บ้านซอยโรงแรมวิเศษ เจ้าหน้าที่ชุดที่สอง รออยู่จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ก็ประสบผลสำเร็จเพราะเห็นนายธนง เดินย้อนกลับมายังบ้านเช่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตะครุบตัวได้โดยละม่อม จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้คุมตัวมาทำการสอบสวนยังสถานีตำรวจนครบาลคลองตันโดยมีพันตำรวจเอกรังสีทองไกลเสน ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลใต้มาร่วมสอบสวนด้วย นายธนงได้ให้การรับสารภาพว่าตนเองได้รู้จักกับผู้ตายเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยผู้ตายและเพื่อน พากันไปเที่ยวที่บาร์ดังกล่าวและผู้ตายเกิดชอบพอตนมาก ถึงขนาดพาออกไปเที่ยวบ่อยๆส่วนใหญ่มักจะไปนอนที่บ้านของผู้ตาย ผู้ตายมักจะให้เงินใช้คราวละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนายธนงได้เล่าต่อไปอีกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นพอกลับมาจากบาร์ถึงบ้านผู้ตาย ได้พาตนเองขึ้นไปยังห้องนอน จากนั้นผู้ตายได้พูดขึ้นว่าขอให้มาอยู่ด้วยกัน จะจ่ายให้เดือนละหมื่นบาทแต่นายธนงได้บอกว่าตนเองก็สงสารนายโอภาสอยากจะมาอยู่ด้วยแต่ทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะตนเองมีลูกมีเมียแล้วพอผู้ตายรู้ว่าตนเองไม่ยอมมาอยู่ด้วย ก็ได้เกิดความโมโหตัดพ้อต่อว่าต่างๆนานาและทำร้ายไล่หยิกข่วนตนจนตนเองต้องวิ่งหนีไปรอบๆห้องนอน และตนเองเหลือบไปเห็นอาวุธปลายแหลมที่วางอยู่บนโต๊ะแป้งจึงหยิบมาถือไว้แล้วแกล้งล้มลงบนที่นอนนายโอภาสก็ตามมาขึ้นคล่อมจะทำร้ายตนเองโดยเอามือเข็นที่คอตนเจ็บจึงเกิดความโมโหจึงใช้อาวุธดังกล่าวกระซวกไปที่คอหลายครั้งแต่นายโอภาสยังดิ้นไปมาอยู่จึงได้ใช้อาวุธดังกล่าว แทงซ้ำไปอีกหลายทีเห็นนายโอภาสยังไม่ตายอีกจึงได้หาเศษผ้าอุดปากผู้ตายไว้ เพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้อง และเอาผ้าห่มคลุมจากนั้นจึงได้ย่องออกไปล้างมือที่อ่างในห้องน้ำ และปิดประตู หลบหนีออกมาจากบ้านผู้ตายปีนข้ามรั้ว แล้วมายืนเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่บ้านซอยโรงแรมวิเศษแขวงรองเมืองเขตปทุมวันตนนอนตื่นขึ้นมาก็ตอนเที่ยงก็ออกไปเที่ยวเตร่ดูหนังกับเพื่อน และเดินเที่ยวไปตามที่ต่างๆ จนเมื่อสบายใจแล้วก็ย้อนกลับมายังห้องพักจนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดังกล่าวและเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่หนึ่งมิถุนายน ส องพันห้าร้อยสามสิบ พันตำรวจโทพิสิทธิ์ นันทแพทย์ สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจนครบาลคลองตัน ได้นำตัวนายธนงผู้ต้องหาคนดังกล่าวไปทำแผนอย่างที่บ้านเกิดเหตุ มีคนมามุงดูจำนวนมาก ในการทำแผนในครั้งนี้ มีนางสมสละ อายุ สิบแปด ปี ภรรยาของนายธนง ได้ตามไปดูการทำแผนด้วย นางสมสละได้เปิดเผยว่าอยู่กินกับนายธนงมาสองปีเศษ มีลูกด้วยกันหนึ่งคน เช่าบ้านราคา แปดร้อย บาทอยู่กับเพื่อนๆ โดยช่วยกันออกค่าเช่า คิดว่าสามีถูกจับคราวนี้ คงติดคุกหลายปี และจะต้องเอาลูกไปฝากให้แม่เลี้ยงแทน ส่วนตนเองก็จะออกหางานทำเพื่อยังชีพ และหาค่านมลูก นางสมสละ กล่าวด้วยน้ำเสียงละห้อย ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ